ไปนั่งสบายๆดูโชว์เปลื้องผ้าดีกว่า
คุณทาคามากิ
นี่คือการลงโทษในสิ่งที่ฉันทำต่อชิโฮะเหรอ
เธอควรทำท่าแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะ
ขอโทษนะ ชิโฮะ
จะยอมแพ้แล้วงั้นเหรอจะไม่แก้แค้นเพื่อตัวเองหรือซุซุยเลยงั้นเหรอ ซุซุยน่ะเป็นเพื่อนของเธอนะ
เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว ฉันเข้ากับใครในห้องไม่ได้เลยมีแค่ชิโฮะคนเดียวที่เข้ามาคุยกับฉัน แต่เขากล้าได้ยังไงมาทำกับเธอแบบนั้น ยกโทษให้ไม่ได้ใช่แล้วฉันจะไม่ยอมทำตามคำสั่งไอ้เสสวัสดิ์นี่อีกแล้ว ความทุกข์ใจติดตรึงนานถึงเวลาที่ฉันจะฉายแสง ใครกันที่จะแก้แค้นให้เจ้าถ้าหากเจ้าไม่ลงมือเอง ข้าก็คือเจ้าเจ้าก็คือข้า พันธสัญญาของเราได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันได้ยินแล้ว ข้าไม่ เข้าใจแล้วฉันจะไม่ทนอีกต่อไป ใช่แล้วล่ะทำแบบนั้นต่อไปก็ไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรถ้าเจ้าเข้าใจแล้วล่ะก็ข้าก็ยินดีให้เจ้ายืมพลังของข้า ว้าว
เดี๋ยวทาคามากิก็เรียก persona ได้เหมือนกันเหรอ?